เป็นคำถามคาใจของหลาย ๆ คนว่าจะขายเหล้าบุหรี่หรือแม้แต่ไพ่ ถ้าจะขายให้ถูกกฎหมายต้องถามใครหรือขออนุญาตจากใคร วันนี้เซมีคำตอบมาไขข้อสงสัยนี้ค่ะ คำตอบง่ายๆค่ะ หากคุณต้องการจะประกอบธุรกิจในการจำหน่ายสุรายาสูบแบบบุหรี่ หรือแม้กระทั่งไพ่ เจ้าของธุรกิจนั้นจะต้องไปขออนุญาตจากทางกรมสรรพสามิตและเสียค่าธรรมเนียมเป็นรายปีก่อน กรมสรรพสามิตเนี่ยเป็นหน่วยงานจัดเก็บภาษีสินค้าบางประเภท เช่น สุรายาสูบน้ำหอมน้ำมัน และอื่นๆอีกเพียบที่ผลิตในประเทศไทย รวมถึงที่นำเข้ามาจากต่างประเทศค่ะแต่สำหรับเคสที่มีใบอนุญาตที่ขายแบบถูกกฎหมายอยู่ในมืออยู่แล้ว แต่หมดอายุขึ้นมาแบบนี้จะทำยังไงดีล่ะคะเนี่ยเพราะในสถานการณ์แบบนี้หลายคนก็บอกว่าโหออกจากบ้านลำบาก ไม่อยากไปเบียดเสียดกับผู้คน แต่จะเอาเรื่องเคสโควิดมาอ้างไม่ต่ออายุใบอนุญาตไม่ได้ เขามีค่าปรับนะคะณปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าก็เริ่มจะมีสถิติขึ้นมาแล้วนะคะว่ามีคนตีเนียนค่ะใบอนุญาตหมดอายุก็ลองตีเนียนๆไปก่อนค่ะ ตรวจเจอเมื่อไหร่เนี่ยโดนนะคะ โดนค่าปรับ 5,000 บาท และถ้าคุณขายสุรายาสูบหรือไพ่ <coughs> เจอค่าปรับเต็มๆไปเลย 15,000 บาทจ้ะ มาเข้าเรื่องค่ะเสียจะบอกว่าสำหรับคนที่อยากต่ออายุใบอนุญาตในกรณีของคนที่มีใบอนุญาตอยู่แล้วนะวิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ ถ้าใครคุ้นชินกับการต่ออายุใบอนุญาตแบบเดิม ก็แค่ถือใบอนุญาตใบเดิมก่อนหมดอายุ ย้ำว่าก่อนหมดอายุนะคะ ไปที่สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ได้เลยค่ะ เจ้าหน้าที่จะทำการต่ออายุให้ทันทีเลยค่ะ แต่ถ้าใครอยากสะดวกสบายตามสาวไอทีแบบซีมานะคะ มี 2 วิธีนี้ค่ะ บอกให้วิธีแรกคุณสามารถถือใบอนุญาตใบเดิมของคุณไปติดต่อชำระเงินได้ที่ธนาคารกรุงไทย หรือ Counter Service ก็ 7-Eleven นั่นแหละค่ะ ซึ่งก็จะมีค่าธรรมเนียมการให้บริการตั้งแต่ 10-15 บาท เมื่อเราชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาตขาย และค่าบริการตัวแทนชำระเงินเสร็จแล้วเราก็สามารถรับใบอนุญาตฉบับใหม่กลับไปได้เลยค่ะ เรียบร้อยและวิธีที่ 2 เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนไฮเทคนะคะ เพราะว่าณปัจจุบันนี้กรมสรรพสามิตเขามีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Excise Smart Service แอปพลิเคชันนี้คุณสามารถต่ออายุใบอนุญาตของคุณได้ค่ะ วิธีการก็สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากนะคะ ก็ไปติดตั้งแอปพลิเคชันก่อนค่ะ 4 ขั้นตอนค่ะ ทั้ง iOS แล้วก็ Android ทำตามนี้ ข้อที่ 1 กดดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันก่อนค่ะ กดยังข้อที่ 2 กดลงทะเบียนแล้วก็กรอกข้อมูลตามที่แอปพลิเคชันเขาถามมาให้ครบเลยนะ ตั้งแต่ชื่อวันเดือนปีเกิดเลขบัตรประชาชน แล้วก็ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับบริษัท อย่าลืมเช็คให้ดีนะคะ เช็คให้รอบคอบก่อนกดถัดไป 3 ให้คุณเลือกประเภทใบคำขอที่คุณต้องการต่อ และสุดท้ายข้อที่ 4 ค่ะ เลือกวิธีการชำระเงิน จะใช้วิธีไปชำระเงินที่ธนาคารกรุงไทยเคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือจะใช้วิธีการจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขายต่อได้สบายใจ ไม่ต้องมาโดนเสียค่าปรับ แต่ ในกรณีที่ใบอนุญาตขายของคุณหมดอายุก่อนที่คุณจะไปต่อ คุณจะทำ2วิธีที่ซีพูดมาเนี้ยไม่ได้นะคะ คุณจะต้องไปติดต่อที่กรมสรรพสามิตหรือสรรพสามิตในพื้นที่ของคุณก่อนเท่านั้น คุณถึงจะต่ออายุใบอนุญาตได้ค่ะ และที่สำคัญถ้าเจ้าของกิจการได้ใบอนุญาตให้ขายในพื้นที่โซนนิ่งแล้ว แต่ยังทำเฉยไม่ไปต่ออายุ คุณจะโดนยึดใบอนุญาตขายถาวรยาวๆกันไปเลยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าชีวิตไม่อยากยุ่งยาก ดูคลิปซีจบแล้ว รีบไปสำรวจดูวันหมดอายุของใบอนุญาตขายของคุณนะคะ จะได้ราบรื่นกับกิจการของคุณค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยอยู่นะคะ ไม่ต้องถามเข้ามาในเพจซีค่ะ กดไปที่ฮอตไลน์ 1713 ซึ่งเป็นสายด่วนของกรมสรรพสามิตได้ในเวลาราชการเลยนะคะ เอาเป็นว่าในครั้งหน้าเนี่ยซีจะมาแชร์อะไรจากข้อมูลดีๆของกรมสรรพสามิตเดี๋ยวได้ดูกันอย่างแน่นอนเลยค่ะ กดติดตามช่องทางของซีเอาไว้เลยนะคะอยากรู้เรื่องอะไรแนะนำกันเข้ามาได้เลย และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆที่ทำธุรกิจด้านนี้ได้รู้เรื่องนี้กันด้วยนะคะ ข้อมูลนี้อัปเดตล่าสุดเลยเชียวค่ะ